เอาคือสิตกมาจังซี่เนาะบัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ นี่ครับเพิ่นยกหัวมันขึ้นสดๆเลยนะครับ เอาคือสิดีแท้บัดนี้ เอาคือสิดีแท้พี่น้องบัดนี้ฝนก็สิตกนะครับ เย็นแล้วพี่น้องฝนตกไปน้ำแล้วครับทายไปน้ำแล้วพี่น้องแต่ว่าย่านฟ้าได้บัดนี้อย่าห่วงเด้อฟ้าเอ้ยนะครับ มาแล้วครับ ฝนอะไรแห่งความหวังนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องของเนี่ยครับความนี่คือความสะดวกสบายและการเข้าถึงรถไถนะครับ ของเกษตรกรนะครับ สมัยแต่ก่อนมันไม่มีอย่างนี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเพิ่นก็มีเงินไปได้ซื้อจังซี่แหละครับซื้อรถไถมาใส่ในไร่ในนานะครับ ตัวนี้เป็นยันมา 357A 57นี่สิเป็นรหัสอันนั้นมันเด้อเนาะพอเนาะตัวหาแรกมามันตัวมันจะบ่คือกันนะครับ ยันมานี่เพิ่นพ่อเพิ่นเป็น FC ยันมานะครับ เมื่อเช้าเด็กก็เว้าถึงอยู่น้องไส้เว้าถึงรถเกี่ยวนั่นอยู่ว่าอันยันมามันระบบบังคับเลี้ยวมันดีได้อ้ายว่าซั่นก็เลยนั่นนะครับเอาฝนตกไปน้ำตกน้ำส่วนนี้เป็นของ FM เพิ่นครับ ตัว45แรงมานะครับ ของหน้าเพิ่นก็บอกว่าใช้ดีนะครับ เพราะเขามีเครื่องไม้เครื่องมือสำนี้เขาก็เฮ็ดได้แหละครับเขาก็ค่อยๆเฮ็ดไปเขาอาจสิบ่ได้แบบว่าเหมือนเจ้าใหญ่เขาเจ้าใหญ่เขาใส่แทรกเตอร์ขุดยกขึ้นใส่รถ10ล้อไปขายนะครับ แต่ว่าเขาใส่จังซี่เขาก็สะดวกดีนะครับเขาประหยัดค่าใช้จ่ายนำเพราะว่าเขาก็ใส่แรงงานจ้างอยู่รายวันแต่ว่าแรงงานในครอบครัวเขาเนี่ยก็บ่ก็มีแต่ญาติพี่น้องกันนี่แหละครับคนหนึ่งก็ยกคนหนึ่งนั่นนะครับก็สังเกตเบิ่งมันสิคือทีวีเลยทุกบ้านเบิ่งเฮาสิมีรถไถประจำบ้านเฮาเลยนะครับเนี่ยนะครับ ให้เกษตรกรได้มีโอกาสเข้าถึงรถไถอย่างนี้นะครับ ซื้อมาใช้นะ อันนี้พ่อเพิ่นนิยมมันยันมานะครับ ผู้ใดสินิยมอันใดก็บ่ว่ากันนะครับ เพิ่นถนัดจังซี่ เฮาลองมาใส่เบิ่งมันก็สิทนคือเพิ่นว่าเด้ โตไล่ๆกันรถ แต่ว่าคูโบต้าเนี่ยมันอะไหล่มันหลาย มันบ่แม่น <laughs> คนใส่หลาย
ปั๊มหางมันบ่ดี
ก็สิซุแนวตัวพ่อ <laughs> ของผม 95 ก็ตกแล้วเตะเซ่อยู่ <laughs> เออ
ยกจน
พอเบิดอายุรับประกัน บ่ถึงจักมื้อมันมา หางตกเตะเซ่ โต 95 โต
ได้ยื่นปั๊มหางคูโบต้า
บักโตกลาง บักโต 55 เอฟยู 55 ก็เปลี่ยนคลัตช์อยู่ 2 เดือน <laughs> โอ้โห เศร้าเลย
ลังเคยมากินหางปลูกไป พอใส่ไว้ได้ข้างละห้ามัดยก
เออ เออ เป็นซั่นอีหลี เป็นซั่นอีหลี แต่ว่ามันตีว่ามันซ่อมง่าย <laughs> อะไรมันแล่นไปฮอดมันก็โอเค อาศัยว่าน้องซ่อมเป็น <laughs> อาการหนักก็ใจให้สร้างนะครับ อันนี้ก็ว่ากัน เนี่ยนะครับ นี่คือถ้าให้เราเข้าถึงอย่างนี้นะครับ เครื่องมือแค่เนี้ยมันก็ใช้งานในไร่เราได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงส่งลูกจบเรียนหนังสือเฮ็ดการเฮ็ดงานเบิดได้ครับเนี่ย พ่อเลี้ยงลูก พ่อจะได้ลูกกี่คน
สอง
จบไปแล้ว
จบผู้หนึ่ง เหลือผู้น้อย
ครับ
ผู้น้อย ม.4
เนี่ยครับ กะส่งลูกผมก็เรียนหนังสือจังซี่แหละ พ่อก็เฮ็ดไร่เฮ็ดมันนานี่แหละ เลี้ยงลูก เดี๋ยวเพิ่นสิแล้วแล้วล่ะครับ ตกส่ำนี้ล่ะมั้งนี่ <laughs> ฝนขี้ถี่ <laughs> โอ้ย ย่านแต่ฟ้าผ่าเหมือนกันเลย โอ้ย <laughs> ย่านฝนลง ตก มันตกอยู่ในบ้านนะครับ บัดนี้อันพ่อเราดีใจ เราเลยไปสั่งน้องตัดพันธุ์มัน ออกไปเบิ่งไฮ่มันปุ๊บตก มันแห้งคอลอย
นี่คือกัน ว่าฝนสิตกใส่ให้
เคยเฮ็ดแล้ว สงกรานต์เทควันหยอดเลย เอาบ่อยู่กัน ตาย อันใดก็ได้ อันนั้นก็นั่น อ้อยยังเหลืองเอเรอยู่บัดนี้ นะครับ เป็นบรรยากาศม่วนเนาะพี่น้องเพิ่น
ซื้อพันธุ์มันสอบละ400มาปลูก
ว้าย ลองเบิ่งตัว
ที่ไหนยักรอบนี่ล่ะ
เออ
ทอดด้วยกันแล้ว
ครับ ก็เลยไปกะว่าสิสั้นไว้จักอาทิตย์หนึ่ง มันก็สิบ่แห้งเบิดบ่พ่อเอ้ย
บ่ก็สั้นหดน้ำบ่แห้งหรอก
แต่มันตกมาไง
ครับ แปลงของผมมันแปลงหนึ่งมันอยู่บ้านนาเราพุ่น ก็เลยบอกว่านั่น นี่นะครับ นี่เนาะ โอ้ มันสิเต็มรถแล้วล่ะนี่ เอ้ย มันสิเต็มรถละ อู้ อีกคันหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้องนะครับ รถไถ พูดถึงรถไถขนาดกลาง ระหว่าง 45 ถึง 60 แฮงนี่เป็นรถที่เป็นรุ่นที่ขายดีครับ เพราะว่ามันเกษตรกรมันเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ถ้าบักรุ่น 95 บัก 108 รุ่นนี้ใหญ่เนี่ย มันก็สำหรับมันก็ซื้อมาเฮ็ดได้ แต่ว่าบางทีมันเข้าร่อง พ่วนพ่อก็ใส่ร่องนี้เห็นบ่ อันนี้เห็นบ่ ครับ คันเดียวมันอเนกประสงค์นะครับ แล้วมันก็เข้าถึงง่าย บ่ได้ราคาแพงจนว่ามันนั่นนะครับ นี่แหละ คือการเปิดตลาดรถไถของบริษัทยันมา บริษัทคูโบต้า หรือบริษัททุกๆบริษัทนะครับ แต่ก่อนบ่มีนะ แต่ก่อนเขาเจ้าขายแต่รถไถเดินตามนี่นะครับ บัดนี้เพิ่นมาเฮ็ดตลาดแทรกเตอร์ขนาดกลางนี่มันก็เป็น มันซื้อง่ายอะครับพี่น้อง มันเป็นของจำเป็นสำหรับเกษตรกรในหมู่บ้าน ผมเห็นเขาขับไปจอดห้างเซ็นทรัลขอนแก่นเด้ อันนี้ บอกมันแพงกว่ารถเก๋งหมดเด้อ บอกรับประโยชน์มันหลายกว่ารถเก๋ง <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าขับไป เขาเจ้าขับไปห้าง <laughs> นะครับ เป็นยันมา 57 แรงครับ แต่ว่าคันมันถ้าไปเทียบกับหุ่นเขามันสิน้อยกว่าเขานะครับ ถ้าเทียบกับ MU 501 อะ MU มันสิล้อใหญ่ซื่อๆนะครับ แต่ว่ามันก็สิแฮงเติบอยู่แล้วนี่เบิ่งนะครับ นี่ยันมานะครับ เอาสำนี้นะครับ นี่มันเพิ่นทอนไว้พี่น้อง เอาเบิ่งให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง
เป็นพาเรามาได้
ครับ
เป็นพาเรามาเที่ยวสิได้
<laughs> เนี่ยนะครับ เป็นมันห้วยบง 90 ไอ้บ่แม่นห้วยบง เป็นมังกรขาวครับ มังกรขาวนะ เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่แหละเบิ่งไอ้จู้ใจเลยนะครับ บำรุงอยู่ ใส่ปุ๋ยสามเทื่อ รองพื้นโดยขี้แกบไก่คือกันล่ะครับ สูตร แต่ว่าเพิ่นสิใส่ปุ๋ยหนัก มันจังหัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ นะครับ ขอบคุณครับ